สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะมาประกาศรางวัลปืนดัมเบอร์7รางวัล แต่ว่าก่อนหน้านั้นครับผมเรา มาเปิดกล่องนี้กันก่อนดีกว่าคือผมก็ยังไม่ได้เปิดเลยนะนี่ครับ การ์ดม่วง เพราะว่าตอนนี้มีอยู่45ใบครับผมซึ่งคราวก่อนเปิดอินดี้ไป แหม่ นี่เลยครับผมคราวนี้เราจะได้หุ่นไหมซึ่งคราวก่อนผมได้เจ้าโอโชโคจิตัวธรรมดาโอโชโคจิตัว limited โนโชโคจิไปใช่ไหมแล้วคราวนี้ครับผม หวังว่าจะได้แบบ เดกอนมาเป็นตัวตัวบ้าง นะโอ้โห โอเค แต่ว่า <laughs> กลัวนักบินเยอะจังเลยว่ะเฮ้ยน่าจะได้นักบินกันมา <laughs> นักบินเพียบเลย วู้เฮ้ยเราลองเปิดสักหนึ่งกล่องครับผมดูว่า หนึ่งกล่องแรกเนี้ยเราจะได้อะไร กล่องแรกครับผม เรา ได้ โอ้ยเดกอนมา500เฮ้ยแต่ว่ามันก็อาจจะให้สะสมกันเรื่อยๆจนครบ 10,000 ชิ้นก็ได้ <laughs> ไปครับเราเปิดทีละ10ดีกว่าว่ะ โอ้โหเปิดทีละแบบหนึ่งนี่เมื่อไหร่จะจบกันปึ๊บ10กล่องครับผม เฮ้ย นะเดี๋ยวเรามาดูว่าผมว่ากล่องแรกเนี้ยเราจะได้อะไรครับผม กล่องแรก โอ้โหนี่ไงมาเลยจุยส์ไพรส์ครับผมตบมือ โอเคนักบินของนิวตันครับ <laughs> นักบินเยอะแน่ๆ <laughs> ปึ๊บกล่องที่สองโอ้โหนี่ไงมาอีกแล้วอลิซาเบธกรีน อายา โอเคโอเค ป้าบเข้าไปครับผมโอ้โห นักบินเยอะจริงแหละเนาะเนาะ <laughs> กล่องต่อไปปึ๊บโอ้ยเว็บโกอะไรวะ มีแต่นักบิน น้องเซเว่นก็มา โอ้ยนี่ครับผมโอฟิออน5 2005ครับ โอ้ยนี่250โคตรจะน้อยเลย ไปอีก อือหือ โอ้ เฮ้ย500โอ้โหดูดิ อะไรอ่ะ ว้าวโอ้ย <laughs> ไม่เป็นไรครับผมเรายังมีอีก34กล่องมันต้องได้ชิ้นส่วนสะสมจนเต็มตัวบ้างหรอมะไปอีก10ครับผม โอ้โห คือมันอะไรกันเนี่ย เฮ้ยป้าบนั่นไงมากันเลยสตีเฟนเบนสัน <sighs> นะก็ตามนั้นครับผมปึ๊บไปที มาอีกตัว เหมือนเดจาวูคุ้นๆได้นักบินกันรัวๆ <laughs> ไป ไม่เอาเด้โหเดี๋ยวพี่ออนนะเดกอนดี เดกอนครับผม เฮ้ย ไม่เอาอ่ะเดกอน250หรือว่าเคยเวอร์500ก็ได้นะ 2,500 ก็ได้นะอันนี้250เลยเหรอ โอ้โห ป้าไปครับผม ว้าว500 500 1,100เอ้ย อันนี้ก็ 10% นะเฟ้ยเฮ้ย พอได้อยู่ จัดไปครับโอ้นี่ก็เนี่ยนะเห็นไหมนี่ก็ 2,000 แล้วนะ 2,500 นะรอบนี้ 2,500 นะเฮ้ย 25% แล้วนะ ว้าเมื่อรวมกับคราวก่อนนี่ก็เกือบเต็มตัวนี่ว่า นี่แหละมันต้องสะสมไปเรื่อยๆเนาะหวังว่าแบบเปิดเป็นตัวไปอย่างนี้อาจจะไม่ได้ครับ หนักอีกแล้วเนี่ยชอบเด้งกลับมาที่เดิมถ้าเด้งทำไมเนี่ยเกือบกดไอ้กล่องฟ้าแล้วนะไปครับผม เราจะต้อง กล่องแรกได้ นักบินลุก <sighs> คือเธอก็จะมากันทุกรอบเลยใช่ไหมนักบินเนี่ย ป้าบเข้าไปครับผมนักบินนิวตันก็มา เฮ้ยโอ้โหนักบินไอ้นี่มาทุกรอบ <laughs> เฮ้ยสตีเฟนเราเบื่อหน้านายแล้วนะ เอ้ยโอ้โหน้องเซเว่นก็มาอีกโถ่เอ้ย นี่ไง500 ชิ้น เฮ้ย ได้ครับโอ้โหนี่ได้มา1,100ก็ได้มั้งโอ้ย250สุดๆว่ะ ว้าว โอ้500ครับผม500ครับ เฮ้ยโลเอ้ย1,100เฮ้ยมันก็ ตะกี้ 2,500 3,000 ได้รวมรอบแรกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนี่ก็เนี่ย 4,000 5,000 เฮ้ยก็ครึ่งตัวแล้วครึ่งตัวแล้ว เริ่มมีความหวังกับ เจ้าเดกอนแล้ว ต่อไปครับผม ได้14กล่องอ่ะได้เปิดรอบนึงแล้วก็ไอ้เดียวอีก4 ครั้ง เอ้ยนายจะต้องเป็นนักบิน <laughs> ให้มันได้อย่างงี้สิวะ โอเคโอ้โหนี่มันมาทุกรอบเลย เบื่อหน้าเองแล้ว มา พาเพื่อนมาด้วยเว็บโคครับผมไอ้ยอมมาสีชมพูมาก็มาพูดถึงก็มา2 ตัวเลย โอ้โห น้องเซเว่นเอาเข้าไป เอานี่นาธานเฟลมิงครับผม ผิดปุ่มต้องตบมือเซ หุ่นยังไม่มาเอานักบินมาก่อนก็ได้ครับ ป้าบโอ้โหโชโคจิ1,000เดกอน250แล้วเมื่อไหร่จะเต็มตัว 5,000 แล้วเนี่ย มาเป็น500แล้วรอบนี้อ้าวเฮ้ย2,500โอเคเฮ้ยเต็มแน่ว่ะเต็มแน่ว่ะเฮ้ย โอเคนะ โอ้ยคือเฮ้ยไอ้รอบสุดท้ายทุกครั้งนะมันจะได้แบบดูเยอะๆ โอ้ยโอเคแต่นักบินเยอะไปเอาจริงเยอะไป ว้าว อันนี้นะครับผมตอนนี้ก็เหลือแค่กล่อง เปิด1ครั้งแหละ มันก็ไม่ได้ เยอะมากแล้วนะเนี่ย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  เดกอน250เฮ้ย วัด ไม่เอาดิขอแบบตุ้มๆอ่ะ สัก1,000 ชิ้น 2,500 5,000 เลยก็ได้ โอเค เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้โห500อ่ะ พันน้ำมันก็ต้องแบบเป็น1,100 2,500อะไรอย่างนี้น่าจะพอได้อยู่นะ ชึบ อีก2กล่องสุดท้ายว่ะเฮ้ย เบนสันมึงมาอีกแล้ว อะไรกันนะเบนสันนี่ คือเองจะมาทุกรอบไม่ได้ใช่ไหม เมาหายเลยไหนนี่ สุดท้ายแล้วนะ กล่องสุดท้ายแล้วนะ ขอดีก็สัก 5,000 ชิ้นเถอะ 2,500 ก็ได้ 5,000 ชิ้นดูเหมือนจะหวังเยอะเกินไป 2,500 ก็ได้ครับผมเด็กกัน มันเป็นโอฟิออน เดกอน ไหนวะมันอ้อนอ้อนก้อนก้อน โอเคครับ หมั่นไส้ครับผมตบด้วยปืนอีกหนึ่งกระบอก ปืนแบบไม่มีชิ้นส่วนอ่ะขอแบบไม่เกลือแล้วไงคือคราวนี้เราจะไม่เกลือแล้วไงโอ้โหนี่เดเมอร์ ปืนสนิมขนาดเล็กครับผมว้าวอันนี้ ใช้ได้ครับ โอเคเรา ไปดูดิว่าชิ้นส่วนเดกอนที่เราเปิดได้ตะกี้ได้มาเฮ้ยครบแล้วเหรอวะ เฮ้ย เมื่อคราวก่อนเหรอเฮ้ย 14,000 ละ <laughs> เฮ้ย รอบก่อนผมเปิดไปแล้วเหรอ <laughs> เออว่ะใช่เฮ้ย 14,000 ได้มาเต็มตัวแล้วเห็นไหมนี่แหละครับผมเพื่อน เราไม่ได้เป็นตัวตัวไว้แต่ว่าเราก็สะสมชิ้นส่วนจนมันเต็มตัวต่อแขนต่อหนวดต่อปืน <laughs> โอเคโอเคยังไงขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้ง 7 คนที่ได้ Damper ไปด้วยนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้ น่าจะพอเป็นแนวทางให้เพื่อนได้อีกครั้งหนึ่งว่า จะซื้อ แผ่นการ์ดมาเปิดอะเปล่า คือบางทีมันก็ อาจจะหวังแบบ เป็นตัวตัวเลยไม่ได้เราก็ ใช้สะสมชิ้นส่วนนะ <laughs> แหมเต็มได้เหมือนกันเนาะโอเคครับผม นะยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเลย